ใครที่อยากสตรีมเกมบน TikTok ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผม คุณจะรู้ทุกอย่างเลยว่าวิธีการสตรีมอ่ะมันสตรีมยังไงผ่าน TikTok นะครับ โอเค ไปเริ่มทำกันเลย
2 hours later.
ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนอ่ะไปโหลด TikTok มาก่อนเว้ย แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จซะ ล็อกอินเข้าอีเมลตัวเองซะ หลังจากนั้นอ่ะมันจะมาโผล่หน้านี้เว้ย แล้วก็ให้ทุกคนกดตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ให้ไปคลิกคำว่า Live Studio เว้ย กดเข้าไปเลย หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้ว่า Live Studio มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือ TikTok Studio ใช่ไหม มันรองรับWindows 10ถึง11 เลยนะ 64 บิต แล้วก็ให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลย ดาวน์โหลดสำหรับ Windows กดเข้าไป โอเค เรามาโหลดก่อน หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้สีแดงๆเนี่ย TikTok Live เนี่ย อันเนี้ย Live Studio คุณก็กดเข้าไปเลย แล้วมันคลิกเข้าไป แล้วก็กด yes แล้วก็กด install แล้วก็รอครับ แล้วก็กดfinish ไปเลย กด yes นี่ไง TikTok Studio TikTok Live Studio กดอันนี้ แล้วก็ถ้าคุณติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ มันจะขึ้นมาหน้านี้เว้ย ให้คุณแบบกดล็อกอินก่อนนะ รอแป๊บนึง อ่ะ ใครที่ล็อกอินอะไรก็คลิกเข้าไปล็อกอินได้เลยนะครับ ส่วนผมอะล็อกอิน ผมจะล็อกอินผ่าน QR code นะ เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วให้กดตรงนี้เลย แล้วก็กดคุณจะสตรีมอะไร ผมส่วนผมอะคือเกมเว้ย กดไป อันนี้คือวิธี อันนี้คือจะเป็นไมค์ของเรา อันเนี้ย ถ้าคุณใช้ไมโครโฟนรุ่นไหนอ่ะ คุณก็คลิกไป ติ๊กไปเลย ผมใช้รุ่นนี้ ผมก็คลิก next ไป อันนี้มันจะเช็คเน็ตเรานะ น่าจะประมาณ 50 เมกขึ้นไปใช่ไหม จำไม่ผิดนะ รอมันก่อน เน็ตโคตรช้าเลย Good แล้วก็กดโอเคไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็กด next ไป อันนี้ก็กด finish ไปเลย เขาจะเรียกแบบไม่ทันวะ ช่างเถอะ กดอันนี้ not แล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม ใครที่อยากสตรีมมันมี2วิธีเว้ย สตรีมในโทรศัพท์กับสตรีมในคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมจะมาสตรีมในคอมพิวเตอร์นะ ก็กดอันนี้คอมพิวเตอร์เนี่ย เข้าไป อันนี้คือจอเรานะ ผมก็กดอันนี้ไป Apply อันนี้คือจอคอมพิวเตอร์เรา ส่วนเนี้ยคือกล้องนะ ถ้าใครไม่อยากได้กล้องก็กดลบไป ผมไม่อยากได้กล้อง เดี๋ยวผมขอ set up แป๊บนึงนะ อ่ะ ผมลบหมดแล้วนะ อันนี้คือผมจะสตรีมในคอมพิวเตอร์นะ ก็จะประมาณนี้แหละ เราจะมา set up กัน ผมจะเซตอะไรดีวะ ตรงนี้ไง set up เอาแบบไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ดูสวยดิ กด add เข้าไป นี่ขึ้นมาละ ยังจำเลยอะต่อไปเริ่มสตรีมกันนะ ให้คุณกด go live อันนี้ในคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ในคอมพิวเตอร์ กด go live นี่ไงขึ้นมาละ อันนี้เราก็ใส่รูปซะ ใส่ชื่อคลิปอะไรลงไป อันนี้ก็อธิบายตัวเองว่าเป็นคนแบบไหน แค่นี้ครับผม แค่นี้ ถ้าคุณจะสตรีมอ่ะ คุณก็กดตัวนี้เลย go live ก็จบ ขึ้นสตรีมเรียบร้อยละ แค่นี้ครับผม การสตรีมใน TikTok ในคอมพิวเตอร์มีแค่นี้จริงๆ แค่นี้ จบเลย อ่ะ เสร็จแล้วไง ง่ายจะตาย แล้วก็ใครที่อยากแบบเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยใช่ไหม อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ ให้คุณคลิกไปที่โปรไฟล์ตรงนี้ คลิกภาษาอังกฤษตรงนี้ แล้วก็หาคำว่าภาษาไทย ภาษาไทยนี่ไง ไทย คลิกเข้าไปเลย โอเค มันก็จะเป็นภาษาไทยนะ แค่นี้จบแล้วครับ แค่นี้จริงๆ นี่แหละวิธีสตรีมอ่ะ คุณก็กด go live ถ้าคุณจะสตรีมนะ กดเริ่มไลฟ์ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ กดเริ่มไลฟ์เลย แล้วใครที่อยากแบบติดตั้งอะไรเพิ่มก็ลองไป set up กันดู พวกเนี้ย ไม่อยากได้ก็กดลบ มันก็ประมาณนี้แหละครับ มันไม่มีอะไรยากครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ กด subscribe ให้ผมด้วย ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ ก่อนที่จะลานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับชื่อช่องผมชื่อว่ามาโลมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ